ชื่นชมท่านกรรมาธิการ และก็ทุกท่านทั้งคณะนะคะที่ได้ทำการศึกษา แล้วก็พยายามในการที่จะช่วยขับเคลื่อนและการแก้ไขปัญหาในระดับนโยบายของรัฐบาลในการที่จะช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านประธานคะดิฉันขออนุญาตตั้งข้อสังเกตจากการศึกษาของกรรมาธิการนะคะประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งกระทรวงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะการจัดตั้งกระทรวงโดยใช้ทรัพยากรทั้งบุคลากร บุคคลที่จะต้องทันสมัยในยุคปัจจุบันขณะเดียวกันก็จัดสรรงบประมาณด้วยค่ะดิฉันตั้งข้อสังเกต 2-3 เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา ของกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงพาณิชย์ในปัจจุบันนี้ที่ทำให้ท่านคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งกระทรวงซึ่งจะต้องมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับข้าวโดยเฉพาะดิฉันเห็นด้วยนะคะโดยหลักการไม่ขัดเพราะว่าเกษตรกรพี่น้องชาวนาเนี่ยมีทั้งสิ้นในประเทศนี้เนี่ย5 ล้านกว่าครัวเรือนแล้วก็เป็นประชากร ที่มีอาชีพที่เราก็จะต้องดูแลนะคะเนื่องจากว่าข้าวเนี่ยเป็น สินค้า ที่จะต้องเกิดการแข่งขันตอนนี้ดิฉันดู ในส่วนของการจัดโครงสร้างองค์กรของท่านไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างที่จะต้องดึงทรัพยากรมาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากองค์กรของกระทรวงอุตสาหกรรมจากกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เรื่องที่จะต้องมีการจัดการโอนภารกิจการงานและบุคลากรมาจากกรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อที่จะมีการจัดตั้งนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีโครงสร้างอื่นๆนะคะดิฉันมองแล้วเนี่ย หนักใจแทนท่านกรรมาธิการแล้วก็ รู้สึกหนักใจ ในเรื่องเกี่ยวกับสำนักงบประมาณกับในส่วนของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคือเนื่องจากดิฉันมีประสบการณ์จากการทำงานเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปัญหาและอุปสรรคสำคัญอย่างยิ่งของพี่น้องเกษตรกรชาวนาและก็ของภาคการเกษตรบ้านเราและของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและกระทรวงอุตสาหกรรม ปัญหาหลักๆใหญ่ๆคือวิชั่นของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่ ค่อนข้างที่จูนไม่ค่อยตรงกันสำหรับภารกิจของทางสภาพัฒน์ กับภารกิจของทางกระทรวงต่างๆในการที่จะไปดูแลภาค รากหญ้าแล้วก็พี่น้องเกษตรกรเช่นเดียวกันกับสำนักงบประมาณคือหลายท่านเวลาประชุมเราก็จะมองเห็นค่ะว่าท่านนั่งอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วเสร็จแล้วพอ ทางกรรมาธิการเองก็ดีศึกษามาสภาผู้แทนราษฎรเองศึกษามาแล้วก็กระทรวงทบวงกรมต่างๆศึกษาเรื่องพวกนี้มาแต่มันก็จะไปติดขัดที่คอขวดของวิชั่นของสำนักงบประมาณเช่นเดียวกันดังนั้นดิฉันจึงอยากถามท่านว่าท่านได้พิจารณาเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยท่านได้ร่วมพิจารณาและก็ได้นำ ผู้บริหารของสำนัก งบประมาณกับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาร่วมหารือแล้วหรือยังเพื่ออะไรเพื่อหลักการถ้าเกิดไม่ติดขัดการเป็นไปได้กับการตั้งนะคะมันจะได้ไม่เป็นปัญหานั่นเองค่ะอันที่สองก็คือว่าปัจจุบันนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปภารกิจที่ท่านกรรมาธิการพูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าพยายามตั้งมาตั้ง10 กว่าปีแล้วมันก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง ดิฉันมองว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วกับในยุคปัจจุบันนี้ที่เทคโนโลยีเปลี่ยนไปและการค้าการขายในปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้เพียงแค่องค์กรที่เป็นกระทรวงเท่านั้นแต่เราใช้ภาคความร่วมมือของรัฐและเอกชนคนที่จะต้องเป็น คนนำในการที่จะเป็นแม่ทัพหลักในการที่จะต้องค้าขายข้าวหรือภาคสินค้าเกษตรเนี่ยมันคือภาคเอกชนเพราะฉะนั้น การที่เราจะปรับวิชั่นและภารกิจของทางกระทรวงเพื่อให้ภาคเอกชนเป็น ผู้นำเป็นองค์กรนำ แล้วก็ขณะเดียวกันกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่มีส่วนสนับสนุน ภารกิจเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จอันนี้ต่างหากที่มันเป็นสิ่งที่จะต้องปรับตัวในยุคปัจจุบันไม่ใช่ความเถอะทะหรือว่าความล้าสมัยจุดนี้ดิฉันจึงอยากขออนุญาตกราบเรียนอันเนื่องมาจากว่าท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านได้ปรับวิชั่นเรื่องนี้กับกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์มาในรอบ3 ปีครึ่งแล้วเราเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการทำภารกิจนี้เนี่ยในช่วงโควิดซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าโรคระบาดมันจะเกิดขึ้นดังนั้นการปรับภารกิจนำเอาทูตพาณิชย์หรือว่าสคต.ทั่วโลกจุดนี้ดิฉันจึงอยากขออนุญาตกราบเรียนอันเนื่องมาจากว่าท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านได้ปรับวิชั่นเรื่องนี้กับกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์มาในรอบ3 ปีครึ่งแล้วเราเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการทำภารกิจนี้เนี่ยในช่วงโควิดซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าโรคระบาดมันจะเกิดขึ้นดังนั้นการปรับภารกิจนำเอาทูตพาณิชย์หรือว่าสคต.ทั่วโลกที่เรามีอยู่มาตลอดเนี่ย58 แห่งเป็นเซลแมนระดับประเทศไม่ใช่ทำหน้าที่แค่รับแขกแจกบัตรเท่านั้นในการไปเจรจาค้าขายเนี่ยตรงจุดนี้จึงกลายเป็นภารกิจที่สตาร์ทและเริ่มขึ้นในรัฐบาลชุดนี้นะคะดิฉันก็ขอชื่นชมและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ประสบความสำเร็จอย่างไรขนาดภาวะโควิดใช่ไหมคะท่านประธานแต่ปรากฏว่า ในรอบ10 เดือน ที่ผ่านมานี้นะคะของปี 2565 เราได้รายได้จากการขายข้าวนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นการส่งออกเนี่ย 109,207 ล้านบาทเป็นบวกเนี่ย 20.7% เป็นบวกนะคะในภาวะวิกฤตแต่เราก็ยังบวก 20.7% นะคะตลาดที่เราขยายได้ดีคืออิรักจีนญี่ปุ่นแอฟริกาใต้แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะของการปรับนะคะวิสัยทัศน์ปรับวิถีการทำงานดังนั้นดิฉันจึงมองว่าอะไรถ้าเกิดท่านตั้งเป็นกระทรวงแล้วอ่ะ KPI ของท่านจะวัดจากอะไรแล้วก็กำลังพลของท่านเนี่ยจะวัดจากอะไรและเอามาจากตรงส่วนไหนและจะสำฤทธิ์ผลได้อย่างไรและก็ปรับตัวให้ทันสมัยยุคปัจจุบันนี้อย่างไรด้วยค่ะท่านขอบพระคุณมากค่ะ